สุขก็สุขไป แต่ไอการไม่เกิดเนี่ยอย่าไปใช้คำว่าเหมือนเดิมเพราะมันไม่มีอะไรเหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิม
มันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันไม่มีทางเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ถ้าไม่เกิดแล้วไม่เชื่อโอ้โหอันนี้ยิ่งสนุกสนาน enjoy life นะครับ นี่เหมือนเดิม เขียนก็ไม่ค่อยดี
แต่ก็มีวีนบ้างแล้วค่ะ status นี่อุ้ยร้อนจังร้อนจังเราขำ <laughs> แล้วก็ไปแบบไปเสมอตอบ เพราะโลกร้อนค่ะ เกี่ยวอะไรกันด้วยแบบเบลก็อธิบายแล้วส่งลิงก์ไปให้เลยเปิดดูเขาก็แบบอึ้งอึ้ง ก็โดนมาก
คือไอ้ไม่เกิดแล้วก็ไม่เชื่อเนี่ยก็ ไม่ว่ากันนะไม่เห็นเป็นไรเลยนะครับ มันก็อย่างว่าคือมันไม่มีอะไรเหมือนเดิมทีนี้ถ้าสมมุติเชื่อแล้วมันดันเกิด เอ้ยถ้าเชื่อแล้วไม่เกิด มันเห็นเป็นไรเลย ก็มันไม่อันหนึ่งนี่คือมันไม่เกิดนะ สองก็คือว่าเชื่อความเชื่อเป็นสิทธิส่วนบุคคลคุณจะเชื่ออะไรมันก็เรื่องของคุณมันไม่ใช่เรื่องของคนอื่นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเรามองได้ว่ามันเป็นลักษณะของการซ้อม นะครับ ซ้อมนี่ก็คือการไม่ประมาท มันเป็นการเตรียมการล่วงหน้าซึ่งเหตุการณ์ใหญ่แบบนี้เนี่ยถ้าเกิดขึ้นมาโดยที่ไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้มีการซ้อมเอาไว้เลยเนี่ยนะ มันคือ ภัย มันคือภัยของแท้เหมือนกับน้ำท่วม นะมันไม่มีการเตรียมการเอาอะไรไว้เลยน้ำท่วมค่อนประเทศ คุณไม่มีน้ำดื่ม โอ้ยนี่มันน่าเศร้าขนาดไหนประเทศไทยอู่ข้าวอู่น้ำ นะครับอาหารไม่มีต้องส่งจากกรุงเทพหมดกรุงเทพผลิตข้าวได้ที่ไหนอะ
ถูก
เนี่ยอย่างเงี้ยมันคืออาการที่น่าเศร้าเป็นเพราะเราประมาทแล้วเราไม่ได้เตรียมตัวเอาไว้ล่วงหน้าแล้วน้ำ นะครับน้ำก็ต้องส่ง ออกไปจากกรุงเทพซึ่ง ผมว่ามันเป็นภาพที่ น่าสะท้อนใจนะน้ำเต็มไปหมดแต่คุณกินไม่ได้เลย ทำไมคุณไม่คิดถึงเครื่องกรองน้ำ ใช่ไหมฮะ ทีนี้ถ้าเกิดแล้วดันไม่เชื่อ อุ้ยอันนี้หนักเลยฮะซวย ซวยหนักเลย ซึ่งกรณีนี้เนี่ยเราไม่ต้องการที่สุด แต่งานของกลุ่มนี้นะ กลุ่มหนึ่งก็ เหมือนในขายหัวเราะอ่ะ เรียกผีเข้าหม้อโอมจงลงจงลงอะไรเนี่ยเรียกผีเข้าหม้อบอกเชื่ออย่างเดียวนะครับอีกกลุ่มหนึ่งบอกเกิดเกิดเฮ้ยมันอย่างนี้มันมีเหตุอย่างนี้มาแล้ว ทั้งสองกลุ่มเนี่ยในที่สุดเนี่ยเรา มาลงกันที่บล็อกนี้ แต่ปัญหาคือว่าบล็อกนี้คืออะไร ปัญหามันคืออะไร คุณจะให้เขาเชื่ออะไร คุณจะบอกว่ามันเกิดอะไร ตรงนี้มันไม่เคยมีคำตอบนะฮะ คุณลองย้อนไปดูข้อความในกลุ่มของเรา 1,200 โพสต์ ไม่มีนะ
พอพี่
มันไม่ใช่เท่านั้นนะ นอกจากไม่รู้ว่าให้เชื่ออะไร แล้วก็เราก็ไม่ได้บอกว่ามันจะเกิดอะไร มันไม่ใช่เท่านั้นนะ consequence จากนี้ แล้วยังไงต่อล่ะครับ ให้เชื่ออะไร แล้วมันจะเกิดอะไร สมมุติมันเป็นอย่างนั้นจริงนะ แล้วยังไงต่อ ตรงนี้เราก็ไม่มีคำตอบนะ ดังนั้นการที่จะเตือนผู้คนถึงความเสี่ยงในชีวิตของเขาเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเราทำไม่จบกระบวนการ อันนี้เป็นจุดที่วันนี้เนี่ยอยากจะมาเสนอแนวทางว่า เป็นข้อเสนอนะครับ เป็นทางเลือกอันหนึ่งว่าเราควรจะทำอะไรต่อหรือเปล่านะประเด็นคือไม่ใช่เชื่อ หรือไม่เชื่อ ไม่ใช่เกิดหรือไม่เกิด แต่ว่าพยายาม present ทุกอย่างออกไปใหม่ว่า ความเสี่ยงมีอย่างนี้ เพราะอย่างนี้มี evidence มีข้อสนับสนุนต่างๆ คอย back up อยู่นะครับ มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์นี่คุณอย่าไปคิดว่ามันดีนะ วิทยาศาสตร์เองก็มั่วเยอะนะครับ วิทยาศาสตร์มี assumption เยอะ อย่างผมเรียนตอนเด็ก แต่สมัยผมเด็กเนี่ยนะ คือมันโบราณมากนะ <laughs> ผม50กว่าแล้วนะครับ ตอนนั้นก็อะตอมมีนิวเคลียส
โอ้ย
เป็นลูกบอลอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีอิเล็กตรอนโคจรรอบๆ เหมือนเอาลูกบอลผูกสายเหวี่ยง อย่างเงี้ย มันไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ particle พวกนี้เกิดและดับตลอดเวลา มันไม่มีอะไรที่มันอยู่นิ่งถาวรนะครับ เพราะฉะนั้น assumption ขนาด assumption ตรงนั้นเนี่ย นิวบอลเอาไปสร้างระเบิดนิวเคลียร์ได้ คือมันเป็น assumption ที่เอาไปใช้ประยุกต์ได้ แล้วคนก็ยึดถือผิดๆ เพราะความรู้ที่เรามีเนี่ยมันเป็นความรู้มือสองทั้งนั้นเลย ซึ่งมันเป็นอาการเดียวกันกับทั้งสองแกนนี้นะครับ เป็นความรู้มือสอง คืออันนี้เราคงต้องพิจารณาให้ถ่องแท้
เบล